ต่อไปเป็นแบบฝึกหัด หนึ่งจุดแปด หน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ ให้นักเรียนเติมตัวเลขแสดงเศษส่วนหรือจำนวนนับในช่องสี่เหลี่ยม ข้อที่หนึ่งค่ะ เป็นรูปผลไม้มาให้นะคะ มีทั้งหมด สี่สิบ ผล โดยเป็นชมพู่ ยี่สิบห้า ผล และเป็นน้อยหน่า สิบห้า ผลนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ จำนวนชมพู่คิดเป็นเศษส่วนเท่าใด ผลไม้มีทั้งหมด สี่สิบ ผลนะคะ ชมพู่มี ยี่สิบห้า ผล เขียนเป็นเศษส่วนคือเศษ ยี่สิบห้า ส่วน สี่สิบ ของผลไม้ทั้งหมดก็คือ สี่สิบ ผลนะคะ ซึ่งเท่ากับจำนวนชมพู่ ยี่สิบห้า ผล ต่อไปข้อสองค่ะ จำนวนน้อยหน่าคิดเป็นเศษส่วนเท่าใด ของเท่าใดและเท่ากับกี่ผล น้อยหน่านะคะ มีทั้งหมด สิบห้า ผลจากผลไม้ทั้งหมด สี่สิบ ผล คิดเป็นเศษ สิบห้า ส่วน สี่สิบ ของ สี่สิบ ซึ่งเท่ากับน้อยหน่า สิบห้า ผล ต่อไปข้อสองนะคะ มีรูปมาให้นะคะ เป็นรูปของหนังสือ มีทั้งหมด สาม ชนิดนะคะ หนังสือภาษาอังกฤษนะคะ มีสองกลุ่ม หนังสือการ์ตูนมีสามกลุ่ม หนังสือภาษาไทยมีหนึ่งกลุ่มนะคะ รวมหนังสือทั้งหมด หก กลุ่ม ข้อที่หนึ่งค่ะ จำนวนหนังสือภาษาอังกฤษคิดเป็นเศษส่วนเท่าใด ของจำนวนใดและเท่ากับกี่เล่ม หนังสือภาษาอังกฤษนะคะ มีทั้งหมด สอง กลุ่มนะคะ จากทั้งหมด หก กลุ่ม เขียนเป็นเศษส่วนคือเศษสองส่วนหก ของหนังสือทั้งหมด ทั้งหมดนี้นะคะ มีหนังสือ สามสิบ เล่มนะคะ ซึ่งก็จะเท่ากับจำนวนหนังสือภาษาอังกฤษทั้งหมด สิบ เล่มนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ หนังสือภาษาไทยคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของจำนวนใดและเท่ากับกี่เล่ม หนังสือภาษาไทยมีหนึ่งกลุ่มนะคะ จากทั้งหมด หก กลุ่ม เขียนเป็นเศษส่วนคือเศษหนึ่งส่วนหก ของหนังสือ สามสิบ เล่ม ซึ่งหนังสือภาษาไทยนะคะ ก็จะเท่ากับ ห้า เล่มนะคะ ตรงนี้นะคะ นับเป็นเล่ม ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม จำนวนหนังสือการ์ตูนคิดเป็นเศษส่วนเท่าใด ของจำนวนใดและเท่ากับกี่เล่ม หนังสือการ์ตูนนะคะ มีทั้งหมด สาม กลุ่ม จาก หก กลุ่ม ดังนั้นเขียนเป็นเศษส่วนคือเศษสามส่วนหก ของจำนวนหนังสือทั้งหมดซึ่งก็คือ สามสิบ เล่ม ดังนั้นหนังสือการ์ตูนนะคะ จะมีจำนวนทั้งหมด สิบห้า เล่มนะคะ ซึ่งก็คือตรงนี้นะคะ นับจำนวนเล่มนะคะ ได้เท่ากับ สิบห้า เล่ม